สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศแรงๆครับพี่น้อง กับการมาเทศเหยื่อ อยู่ที่ป่าริมแม่น้ำโขงเราครับนี่ทั้งเหยื่อเดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราลองหย่อนมันก่อนว่าสิมีตัวหรือบ่มีตัวนะครับเนาะรอลุ้นกันครับผม แต้มแรกแหกหมาน ไซมินิ ไซจิ๋วครับพี่น้องไซจิ๋วไซจิ๋วเห็นไหมครับไซจิ๋วครับ อ่าไซจิ๋วไซจิ๋วครับ มีตัวเป็นโดนครับกับเหยื่อนายตั้งใจ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ แต้มสองมาแล้วครับ ใส่มินิอีกครับพี่น้อง มีตัวเป็นโดนครับ แต้มสอง ปลากดหน่อยครับผม แต้มสองปลากดเล็กครับ นี่แต้มสองครับ มีตัวเป็นโดน ใส่พอดีแกงวัตตู เดี๋ยวเนื้อเขาจะได้ไปเพิ่มอีกครับพี่น้อง เนื้อจะได้ไปเพิ่มนุ่นอีกครับเพราะว่าน้ำมันแห้ง เดี๋ยวหักเงียงก่อนครับ ใส่ทอกันเลยฟุ้งปลากดหน่อย นี่มีตัวเป็นโดนครับหน่อยใหญ่กินเบิด ไปไปลุ้นเบิ่งแต้มสามครับลุ้มนี่มีบ่ นี่คือเหยื่อเขาครับ เนื้อเนียน แต่ว่าต้องเพิ่มนุ่นอีกจักหน่อยครับเพราะว่าเขาเหรียญน้ำโค้งครับ เดี๋ยวผมจะไปหานุ่นมาเพิ่มอีกแต่ว่าวิธีพันเหยื่อนี่ พันแบบนี้เลยครับ เอาเกี่ยวเกี่ยวเอานุ่นที่มันอยู่ในนี้ก่อนแล้วเขาจะมาใส่ตะกอเดี๋ยวผมที่ บอกวิธีพันเหยื่อครับเรียกเกาะหมาเบียดเลยกะ เขาเกี่ยว เกี่ยวเหยื่อใส่ไม้ตะเกียบครับแล้วก็มาหมุน พันกันไปตามสายเลยครับเดี๋ยวเพราะว่าน้ำมันแห้งครับ เดี๋ยวเวลาน้ำมันพัด เหยื่อมันก็จะลงมาปลูกหมากเบ็ดเองครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเพิ่มนุ่นอีกครับเหยื่อเขาพึ่งพึ่งทดลองครับเทสมื้อนี้ครับนี่ พึ่งก็ลงมาเทสมื้อนี้ละ เมื่อมื้อนี้ครับเทสได้สองคืนแล้วครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุง ผ่านอยู่ครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นแต้มสามกันครับ แต้มสามครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เบิ้งครับลอกลั่นขั้นโกงมาแล้ว นี่แต้มสามครับ ปลากดคังครับเพื่อนๆครับพี่น้องครับ นี่มีตัวเป็นโดน แต้มสามหลังจากที่เฮา ไอ ได้สองแต้มปลากดหน่อยมากครับนี่แต้มสาม ใส่ใหญ่เลยครับ แต้มสามแต้มสามมาแล้ว เทสเหยื่อวันที่สอง มีตัวเป็นโดนครับพี่น้องใส่สวยเลยตัวนี้ ใส่สวยๆเลยครับ มีตัวเป็นโดน เบิ่งครับ เข้าปากเลย เคลียร์พี่น้องเดี๋ยวเราลองย้อนเบิ่งอีกสักรอบหนึ่งครับ เนี่ยใส่สวยเลยครับ ย้อนมึงอีกรอบหนึ่งครับเถื่อมีตัวอีกบ่มีก็กลับกับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวติดภารกิจ ไปกรีดยางครับผม สามแต้มครับมันมีแต่ปลากดหน่อยๆครับ มีแต่ปลากดหน่อยๆ ปลากดหน่อยร้ายครับ ผมใส่หมากเบ็ดใหญ่บ่ได้เปลี่ยนใส่หมากเบ็ดหน่อยลงครับ เดี๋ยว ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับถ้ามาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในตั้งใจครับ หมาย